สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกทำความรู้จักนักเตะใหม่ที่กำลังเป็นที่สนใจมาก ๆ เลยนะคะ จู๊ด ซุนสพาร์ตเบลค่ะ
ครับผมกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษคนนี้แหละครับ ที่เพิ่งมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกเลย
ใช่ค่ะ น่าตื่นเต้นมาก วันนี้เราก็เลยอยากจะมาคุยกันถึงเส้นทางของเขากันหน่อย จากข้อมูลที่เราพอจะมีนะคะ เพื่อให้รู้จักเขามากขึ้นก่อนเกมสำคัญสำคัญที่จะถึงนี้
ดีเลยครับ ข้อมูลที่เรามีนี่ก็น่าสนใจนะ เหมือนรวบรวมมาเป็น 10 เรื่องเด่นๆ เกี่ยวกับตัวเขาเลย
ค่ะ ภารกิจเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจที่มาที่ไปจุดเด่นแล้วก็พัฒนาการของจู๊ดซุนสพาร์ตเบลนี่แหละค่ะ
ครับผม
เกริ่นเกริ่นก่อนก็น่าสนใจแล้วนะคะ แบบว่ามีเชื้อสายไทยไอริชโตมาจากระบบเยาวชนเชลซี แล้วก็ยังเคยติดทีมชาติอังกฤษชุดเล็กมาก่อนด้วย
ใช่ครับ โปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลยจริง
มาเริ่มที่ข้อมูลเบื้องต้นกันก่อนนะคะ จู๊ดเบลเกิด 10 มกราคม 2004 ที่อังกฤษเนาะ คุณแม่เป็นคนไทย คุณพ่อมีเชื้อสายไอริช
ๆ ครับผม นั่นแหละครับทำให้เขาเลือกเล่นได้ตั้ง 3 ทีมชาติเลยนะ อังกฤษ ไอร์แลนด์แล้วก็ไทย
ซึ่งสุดท้ายเขาก็เลือกไทยนะคะ ตรงนี้น่าสนใจมาก
ใช่ครับ น่าสนใจมาก ส่วนเส้นทางฟุตบอลเขาเริ่มจากทีมเล็กๆก่อนชื่อเขา แล้วก็ไปสวินดอนทาวน์ที่อยู่ลีก2
ๆ อ๋อค่ะ
แต่จุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ เลยก็คือตอนที่เชลซีเห็นแวว ดึงตัวไปเข้าอะคาเดมี่เลย ตอนนั้นอายุแค่ 13 เอง
โห 13 เองเหรอคะ เข้าอะคาเดมี่ระดับเชลซีนี่คือสุดยอดแล้วนะคะ
ใช่ครับ การได้เข้าไปอยู่ในระบบแบบนั้นตั้งแต่อายุยังน้อยเนี่ย มันสำคัญมากนะ คือมันเป็นการวางรากฐานเรื่องทักษะ ทัศนคติความเป็นมืออาชีพแบบเข้มข้นเลย
แล้วเหมือนตำแหน่งการเล่นก็มีการปรับเปลี่ยนด้วยใช่ไหมคะ เหมือนข้อมูลบอกว่าตอนแรกเล่นกองกลางตัวรุก
อือฮึใช่ครับ
แต่ว่ามาเด่นจริง ๆ ตอนเป็นกองหน้าตัวเป้า
ถูกต้องครับ คือการปรับไปยืนหน้าเป้าเนี่ย มันทำให้เขาใช้จุดเด่นเรื่องหาช่อง จบสกอร์ได้เต็มที่มากขึ้น
อ๋อค่ะ
ซึ่งผลงานมันก็ฟ้องเลยนะ โดยเฉพาะตอนเล่นให้ทีมชาติอังกฤษชุดเยาวชน
ค่ะ เห็นว่าติดหลายชุดเลย
ครับผม ตั้งแต่ U15 U16 U18 U19 ติดมาหมดเลย
โห
แล้วชุด U16 นี้เด่นมาก ยิงไป 6 ประตูจากแค่ 7 นัดเองนะ
โหดมาก 6 ลูกจาก 7 นัด
ใช่ครับ สถิตินี้ถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นรองดาวซัลโวตลอดกาลอันดับ 2 ของชุด U16 อังกฤษเลย เป็นรองแค่คนเดียวคือเจดอนซานโช
โอ้โห พอเทียบกับซานโชนี่คือเห็นภาพเลยว่าโปรไฟล์ระดับท็อปจริง ๆ แสดงว่าเรื่องจบสกอร์นี่คมมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ
ใช่ครับ สัญชาตญาณกองหน้าดีมาก
แล้วเส้นทางอาชีพต่อจากนั้นล่ะคะ เป็นไงต่อ
ก็มีก้าวสำคัญอีกขั้น คือเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับเชลซี ปี 2021 ตอนนั้นอายุ 17
ค่ะ
แล้วก็ได้โอกาสที่น่าจดจำมาก ๆ คือทอมัสทูเคิลตอนนั้นเป็นผู้จัดการทีม ให้เขาลงเล่นทีมชุดใหญ่ด้วยนะ ในเกมคาราบาวคัพที่เจอเบรนท์ฟอร์ด
โอ้ได้ลงชุดใหญ่เชลซีด้วย ถึงจะแป๊บเดียวแต่ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับประสบการณ์ล้ำค่าเลยแหละ
แล้วหลังจากนั้นก็ย้ายทีมอีกครั้งไปท็อตแนมฮอตสเปอร์ตอนมกราคม 2023 อันนี้เป็นการย้ายที่มีนัยสำคัญยังไงบ้างคะ
การย้ายไปสเปอร์สก็เหมือนเป็นการหาโอกาสใหม่ ๆ ครับ ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมระดับท็อปเหมือนเดิม ถึงแม้จะเล่นให้ทีม U21 เป็นหลักก็ตาม
ค่ะ แล้วผลงานกับ U21 Spurs เป็นไงบ้างคะ
โห ฤดูกาล 2023-24 ที่ผ่านมานี่เด่นเลยนะ ทำไป 10 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์
โห เยอะมาก ทั้งยิงทั้งจ่ายเลย
ใช่ครับ ฟอร์มดีจนมีชื่อเข้าชิงรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีก U21 ด้วยนะ ถึงสุดท้ายเพื่อนร่วมทีมจะได้ไปก็เถอะ
อ๋อ แค่มีชื่อเข้าชิงก็ถือว่าสุดยอดแล้วค่ะ แสดงว่าฟอร์มกำลังมาเลย
ครับผมสม่ำเสมอมากพัฒนาต่อเนื่อง
ไม่แปลกใจเลยค่ะที่ฟอร์มดีขนาดนี้ แล้วก็ถูกเรียกติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ในที่สุด แล้วก็ล่าสุดเห็นว่าย้ายไป Grimsby Town ด้วยใช่ไหมคะในลีก 2
ใช่ครับ เพิ่งย้ายไปปี 2025 แล้วก็เนี่ยแหละครับ ถูกเรียกติดทีมชาติไทยครั้งแรกตอนอายุ 21 ปี
นี่คือจุดที่แฟนบอลไทยกำลังตื่นเต้นกันมาก ๆ เลยเนาะ โดยเฉพาะกับโปรแกรมทีมชาติที่กำลังจะมาถึงเนี่ย
แน่นอนครับ จังหวะมันดีมากทั้งสำหรับตัวเขาเองแล้วก็สำหรับทีมชาติไทยด้วย การได้กองหน้าโปรไฟล์ดีๆ แบบนี้ มีประสบการณ์จากอังกฤษจาก Academy ระดับโลกมาเนี่ย มันน่าจับตามองมาก
ค่ะ ยิ่งมีเกมอุ่นเครื่องกับสิงคโปร์วันที่ 13 พย แล้วก็คัดเลือกเอเชียนคัพกับศรีลังกาวันที่ 18 พย นี้ด้วย เราน่าจะได้เห็นฟอร์มเขาแล้วนะคะ
ใช่ครับ น่าจะได้เห็นกันเต็มๆว่าจะเป็นยังไง
สรุปแล้วเนี่ยจู๊ดซุ่นทรัพย์-เบลล์ก็คือเป็นกองหน้าดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์ ผ่านการฝึกจากระบบที่ดีมากๆในอังกฤษมา สถิติก็ดีแล้วก็กำลังจะมาเป็นกำลังใหม่ให้ทีมชาติไทยเรา
ครับผม ซึ่งมันก็มีคำถามตามมาที่น่าคิดเหมือนกันนะ ว่าด้วยโปรไฟล์ ประสบการณ์ สถิติทั้งหมดเนี่ย อะไรคือจุดแข็งหรือสไตล์ที่แตกต่างที่จูดอาจจะเอามาเสริมทีมชาติไทยชุดนี้ได้บ้าง
อืม นั่นสิคะ
เขาจะปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีมกับแท็กติกของโค้ชได้เร็วแค่ไหน อันนี้น่าติดตามดูในสนามจริงเลยครับว่าจะเป็นยังไงต่อไป